คุณยายขา คุณยายมีลูกกี่คนคะ ห้าคน พูดสิคะ
หนิง เอ หมูใหญ่เล็ก
โอ้ย ห้าคนถูกต้องนะคะ มีหลานกี่คนคะ หลาน
ลูกห้าหลานห้า
โอ้ย หลานชื่ออะไรบ้างอะ
หนิงเอหมูใหญ่เล็ก
หลาน อิ่มอะไร อิ่มอะไร อิ่มอะไรคะ อิ่มเอมอะไรคะ อิ่มเอม อะไรอีก อิ่มเอมพี อะไรอีกเร็ว อิ่ม อ้าว นับสิ นับสิ นี่อะไรมั่งห้าคนอ่ะ หนึ่ง อิ่ม อิ่ม เอม พี พีท แบม อ่ะ ท่องเองสิ หลานชื่ออะไรบ้าง
หนิงเอหมูใหญ่เล็ก
อิ่ม หลานนั่นลูก เอาหลาน อิ่ม อิ่ม อิ่มก่อนสิ อิ่ม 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 พูดสิ พูด อิ่ม
หนิงเอ
อิ่มสิ อิ่ม อิ่ม
ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มมาตาหวานชื่น ยิ้มนิดชีวิตยั่งยืนสดชื่นอุราอย่ามัวรอ มายิ้มกันหนอเพื่อนเอ๋ย
ยิ้มแบบไหนคะ ยิ้มสิคะ
ยิ้มแล้ว
ยิ้มแล้ว แล้วอิ่มเอมพีพีทแบมอ่ะ ยังไม่พูดเลย พูดสิ พูดสิ พูดไม่ได้อ่ะ ท่องได้ไหม อิ่มเอมพีพีทแบม พูดสิ อิ่ม
ขี้เกียจ
จำไม่ได้ หลานห้าคนจำไม่ได้
หนิงเอหมูใหญ่เล็กไง
หลาน หลาน อิ่มเอมพีพีทแบมไง
จำไม่ได้หลาน
พูด พูดสิ พูด อิ่ม พูดสิ อิ่ม
อิ่ม
เอม
เอม
พี
พี
พีท
พีท
แบม
แบม
เอาพูดเอง ติดกัน
อิ่ม เอม พี พีท แบม
<laughs> ถูกต้องนะคะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย ตบมือให้ตัวเองหน่อย เยี่ยม <laughs>